สวัสดีครับพบกับผมเดวิดเบเกอร์เช่นเคยนะครับ กับ เกม Wanted Weapon of Fate นะครับ วันนี้ก็มาต่อกันกับ part ที่2ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อย่ามัวเสียเวลา นี่ก็คือ ตัวเรานะครับ
The Carpenter told me the Paris fraternity would first move to secure the loom, so
โอ้ทำเหี้ยอะไร ไม่รู้ผมไม่
I knew where I'd find the bastards.
ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่อง อ่ะ
In the fate room. All this and not a goddamn cape in sight.
เอื้อ เท่ โหลดทำมะเขืออะไร ครับ ขอคัดแป๊บหนึ่งครับ ขอคัด ครับ ก็มาต่อเลยครับ กี้มีเหตุสุดวิสัยบางประการนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว
Feels like I was just here yesterday.
สมูทเยอะชิบหาย
I hope they ordered some extra body bags.
เฮ้ย โอ้ย เราจับไอ้เฮียนี่เป็นตัวประกันนะครับ เฮ้ย ไอ้สัตว์ หนีทำไมวะ เฮ้ย สมูทเยอะ เป็นเฮียอะไรเนี่ย กูไม่ใช้กระสุนโค้งก็ได้ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นอะไรบางอย่างครับ นั่นคือ ไอ้เกาะนะครับ คลิปนี้ดูเหมือนผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ ดูนะครับ ตัวละครหลังๆเนี่ย มันจะเริ่มอืดขึ้นนะครับ นี่ครับ แค่นี้แหละครับ หลังจากที่เราฆ่ามันอย่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญ โอ้พี่ โอ้ย โอ้พี่ ตาย โอ้ พี่ตายได้อนาถมาก อุ๊ย ระเบิดไอ้สัส อยู่ไหนวะ ไม่โดนเหรอ ไอ้ ทำไมระเบิดเยอะวะ อือ อือ อือเอา อือไอสัตว์ หลบทำไม เย็ดมาก็เสร็จกู เฮ้ยติดเที่ย โอ้ ไม่เข้ามาเนี่ย test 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 เสียงไม่เข้าก็ยุ่งเลยนะครับ skip ไป skip มาก่อน
Knock knock.
เทแล้ว เทแล้วครับพระเอก โอ้เทอีกแล้ว อือหือ อุสยอด เฮ้ย ทำไมตานี้ smooth เยอะวะ โอ้โหรวดสองครับ
Whoa, I messed this place up good, huh?
ไอสัตว์ แม็กหมด โบ๊ะ
Rats and explosives, a match made in heaven.
โบ๊ะ ไม่ตาย เนี่ยครับหลังๆตัวละครจะ อึดขึ้นนะครับ เอ้ยเอียโอ้ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง ไอสัตว์กูจะตายแล้วกูตายแล้ว การ cover จะช่วยเพิ่มเลือดให้เร็วขึ้นนะครับ ดับไป จัดการไอ้เหี้ยนี่ก่อน เออ เออ ออกมา เจ๋งจริงเจ๋งจริงโอ้ย โอ้ เอา กี่ผิดพลาดทางเทคนิค เล็กน้อยนะครับ test ไหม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  คลิปผมจะสนุกหรือเปล่าเนี่ยกังวลตรงเนี้ย6 นาทีเองโอ้ แป๊บเดียว 1คลิปต่อ2 character นะครับ เห็นปะวะ เฮ้ย เห็นแล้ว
Hey, Sputnik, why don't you just give me your arm and we'll forget all about this shooting at each other thing?
เห็นแล้วก็แค่นั้นละวะ
There's not much left of this place.
อะไรครับ โอ้ ห้อยสลิงด้วย เฮีย มึงไปถ่ายหนังที่ไหนอะ ต้ม โอ้ยโอ้ยไอสัตว์อะดรีนาลีนหมด อุ้ยอุ้ยจะตาย จะตาย โอ้ยเหี้ยไก่ตายแล้ว เย็ดจบ เอ๊ะ
He had a sign in the
โอ้ พี่ แกจะทำอะไร
language of the fraternity. A tattoo, binary code. I knew it was important.
มองแขน
So I had to take it with me.
เฮ้ย เอื้อ โอ้พี่แกแม่งโหดสัตว์ โอ้โห โอ้แม่งตัดแขนเลยเฮีย
You've taken to all this.
เจ๋งอย่างนี้สิ พระเอก
Binary code, what's it mean?
โหดได้ใจ
Who did it belong to?
The Russian. He didn't need it anymore.
โอ้ เราได้ท่าใหม่นะครับ อันนี้ผมเล่นเคลียร์ไปรอบนึงนะครับ มันก็เลยไม่มีโหมดฝึกให้ดูนะครับ ผมจะบอกเองครับว่ามันใช้ทำอะไรได้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ เราจะสลับกันเล่นระหว่างพ่อเรากับเรานะครับ ตอนนี้เรามาเล่นพ่อเรา โอ้โห เด็กยังฆ่าได้ โคตรเหี้ย
The passengers just try and get me. I'm gonna need another.
<coughs> เทสใหม่ เทสใหม่ สคริปต์ได้ ถ้าใหม่เราต้องใช้อะดรีนาลีน2หลอดนะครับ 2หลอดแล้วครับ ดูนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ โอ้ โหมดช้านะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ท่านี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันต้องใช้ให้คุ้มนะครับ ต้องฆ่า ถ้าใช้ท่านี้ต้องฆ่าให้ได้2ตัวขึ้นไปนะครับ มันจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ โอ้ ปืนพ่อเราแรงชิบหาย อ๋อ อ๋อ วืดด้วยเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายแน่สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย นั่นไงไอ้เหี้ย ตัวอ่อนเลย ยังกับพีบีสัตว์ ขออภัยในความกาก เต็มงอน ขอโทษครับที่ออกสำเนียง ภาคเหนือไปหน่อย ผมอยู่ภาคเหนือนะครับแต่เป็นคนใต้อะ แปลกไหมครับ ไอสัตว์แม็กมด อะไรครับแทงไข่ โอ้แทงไข่อีกที มันมีท่าเดียวไงวะ โอ้วืด ตบ จวบ ไปอยู่ข้างเนี่ย จะไปไหนวะ ไม่ตายด้วย โอ้ นะครับ เอาอย่างนี้กลับกูใช่ไหม สองหลอดเต็มสัตว์ทำยังไงไม่รู้ อุ๊ย เอาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องบินนะครับ จวบ เต็มหน้า ขึ้นลิฟต์ โอ้ระแวงมากครับ test ไมค์ test ไมค์ ผมต้อง test ตลอดครับไม่ได้ครับไม่ test ไม่ได้เสียงไม่เข้าก็ยุ่งนะครับ ตายเรียบ ทำไมคนน้อยจังวะ อ๋อพี่เราใส่ชุดนะครับ ตาสีม่วงครับ สาวกอาเบะหรือเปล่า เดี๋ยวดูตัวเรานะครับ ชุดเท่กว่านี้ครับ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้เต็มหน้าไอ้สัส เนี่ยถ้าเขาพญาไฟ โคตรชอบไอ้สัตว์ ดูเหมือนผมจะพูดคำว่าสัตว์หลายครั้งแล้วเนี่ย มันติดปากครับอยู่โรงเรียนพูดเยอะ อะไรครับอะไรอะไรอะไร โอ้ แทงอย่างรุนแรง ไอ้ถังนี่นะครับ เราไม่ควรไปยิงมันครับ ถ้ายิงแล้วจะเกิดผลครับ อยู่ไหนวะจะทดสอบ ผมจะสาธิตนะครับ เว้ย สาธิตละ เขาพญาไฟ ครับทดสอบ เนี่ยครับ ไอ้เหี้ยมันไม่ระเบิดสัตว์ นี่ระเบิดครับ แล้วประตูก็จะแตกครับ ไอ้เหี้ยผมไม่น่าไปยิงเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเกือบ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ เสร็จกูมา มา มา แม่งไม่รักเพื่อนเลยเฮีย เพื่อนมึงนะสัตว์เพื่อน มึงเข้าใจไหมคำว่าเพื่อนแท้ มันไม่ได้คบกันวันสองวันนะเว้ย มันคบกันไปจนวันตาย เฮ้ยเหี้ย เขาพญาไฟ โอ้เขาพญาไฟอีกรอบ แม่งก็ชอบอะท่าเนี้ย เอ้าไปไงวะ <coughs> อ่ะเขาพญาไฟ เปลืองกระสุนเว้ย เขาพญาไฟ โอ้เฮีย เอ้า แค่นี้ก็ฆ่าไม่ได้เอ้ย เข้าพญาไฟ อย่าเล่นมากไปครับ ไม่ตายสัตว์ ตาย เย็ดแม่ง อุ้ยจะตายไอ้เหี้ย ตายแล้วตายตาย cover อะไรอะไรครับ แม่งอืด อืดเหรอมึงอืดเหรอ อะไรอะไร เอื้อเอื้อเอื้อ อ๋ออันนี้ห้องนักบินนะครับ มีคนพูดว่าผม พูดสำเนียงเหน่อๆนะครับ ก็ผมอยู่เหนือนะครับ ก็เลยเหน่อนิดนึงมาพูดไทยมันก็เลยลำบาก ฐานที่ โคตรเทพ เอ๊ะ โอ้ เอื้อนไกลละไป เฮ้ย มาบ ไม่ครับไม่ เอ้ย โตม โตมโตม โอ้ยร้อนร้อน เทพมาก โอ้ โอ้เครื่องบินจะตกอยู่แล้วมันยังมาสู้กันอีกเนาะ โคตรเหี้ย แทนที่จะร่วมมือร่วมใจกันหนีออกไป ไอ้นี่ดับเบิล
Find the other two guardians, and you will know where they plan to take the Chicago Loom.
Is it true the Immortal had a bullet with my name on it?
Yes, I believe so.
How do you know?
Because I made it. But